สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้ ลุงแมวจะมารีวิวระบบ Incarnon ของอาวุธปืนหลักที่มีชื่อว่า MITER จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน Incarnon MITER จะมีรูปแบบการยิงเป็น auto และมีรูปแบบของกระสุนเป็น projectile ส่วนค่า stat ต่างๆ ก็ตามนี้เลยครับ โดยกระสุนของ Incarnon MITER จะเกิดการชิ่งไปมาระหว่างศัตรูแต่ละตัวที่อยู่ภายในรัศมีใกล้เคียงด้วยความเร็วที่ลดลง และในทุกๆ ครั้งมันก็จะระเบิดสร้างความเสียหายธาตุ heat ภายในรัศมี สาม เมตร ซึ่งการเก็บชาร์จ incarnon ของปืน MITER นั้นจะสามารถทำได้ด้วยการยิง headshot และจำนวนกระสุนใน magazine ของโหมด incarnon จะมีได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ นัด สำหรับ perk ของ incarnon miter ที่ลุงแมวเลือกมาใช้งานด้วยก็จะมีตามนี้เลยครับ perk level สอง ลุงแมวเลือกใช้เป็น Swift Saw Blades เพราะว่ามันช่วยเพิ่มค่า Base Damage ให้มากกว่า และใช้กระสุนในการยิงไม่เปลืองเท่ากับอีก perk หนึ่ง perk level สาม ลุงแมวเลือกใช้เป็น Swift Deliverance เพื่อเพิ่มความเร็วของกระสุนขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ยิงโดนศัตรูจากระยะไกลได้ง่ายขึ้น perk level สี่ ลุงแมวเลือกใช้เป็น Commodore's Fortune เพื่อเพิ่มค่า Critical Chance พื้นฐานให้กับตัวปืน มันจะได้ยิงติด cri ง่ายขึ้น สำหรับ build ของ Incarnon Miter ในสไตล์ของลุงแมวก็ตามนี้เลยครับ Build ชุดที่ หนึ่ง จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Grineer และ Infested โดยจะเน้นไปที่ธาตุ Viral เพื่อ amp damage ที่ทำต่อค่าพลังชีวิตของศัตรู และสถานะ Bleeding ที่ได้มาจาก mod Hunter Munitions ส่วน build ชุดที่ สอง จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Corpus โดยจะได้ออกมาเป็นธาตุ Toxin สำหรับการยิงใส่ศัตรูโดยตรง และได้ออกมาเป็นธาตุแก๊สสำหรับความเสียหายจากแรงระเบิด ซึ่งทั้งสอง build นี้เนี่ยก็จะเน้นไปที่การใช้งานในโหมด incarnon เป็นหลักเลยนะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปทดสอบ build นี้กับศัตรูทั้ง สาม เผ่าในโหมด Steel Path กันเลยดีกว่า Grineer Corpus Infested สำหรับความน่าใช้งานของ Incarnon Miter เอาไปเลยครับ ห้า ดาวเต็ม ทั้งยิงแรง กระสุนชิ่งไปมาได้ ระเบิดสร้างความเสียหายเป็นพื้นที่ แล้วไหนจะยังมีค่า slash damage ที่สูงมากๆอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นอาวุธปืนเคลียร์ศัตรูที่ครบเครื่องแบบสุดๆไปเลยล่ะครับ เพราะฉะนั้นก็บิวมันเอาไว้ใช้งานเถอะครับ ยังไงยังไงก็คุ้มกับค่า Forma ที่ลงทุนไปอย่างแน่นอน ลุงแมวกล้ารับประกันได้เลย โอเคนะ ปิดคลิป